มาพี่น้องมา บ่ว่าได้ยายห่าง กินตำป่านำกันพี่น้อง กราบสวัสดีและสบายดีพี่น้องเอ้ย จวดเลย ตำป่าแซ่บๆ แต่บ่ได้ตำให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ ที่บ่ได้ตำนี่บ่แม่นว่าตำเองนะพี่น้องเด้อ ไปซื้อเขามา <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน กินอยู่ห้องเช่าเขาซื้อคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกไปไส แซ่บถืกใจพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ออกไปไสพี่น้อง เนื่องจากว่าคาเวียกหลายแน่ แล้วก็คันท่งไฮ่ท่งนามันก็อยู่ไกลจากเฮาแน่พี่น้อง เพื่อแต่งกินแล้ว เพื่อขับรถออกท่งนา ไกลแฮง เพราะว่าอยู่ในเมือง ห้องแถวอยู่ในเมืองพี่น้อง <laughs> เอา ยั่วๆ คิดอยากตำเนี่ย แต่บ่ได้ตำเอง ไปซื้ออยู่ฮ้านเขามา ซื้ออยู่ฮ้านมาแล้วก็เทลงครก แล้วก็มาเทให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละ สิว่ากันเด้อ มันบ่มีเวลาพี่น้องช่วงนี้ หาเงิน แซ่บอีหลีฮ้านนี้ตำ แต่ว่าลาวตำบ่อยากมีน้ำปานใดพี่น้อง บ่ค่อยมีน้ำปานใด แต่แบบแข็งๆ แต่ว่าแซ่บ มีโอกาสคลิปหน้าสิตำให้พี่น้องเบิ่ง เผ็ดพี่น้อง แต่กะส่วงดี กินยามเที่ยง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ คนเฮากินส่ำอิ่ม กินหลายท้องก็แตก แบกหลายแล้วก็หัก ไปก่อน เผ็ดแฮง